กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 0510 นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องคาบูนะครับคาบูเคเหลี่ยมกับ N7 นะครับว่าเอาไปใส่รถป๊อปแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าคาบู 2 ตัวนี้เนี่ย ผมเคยเอาใส่รถป๊อปแล้วทั้งคู่นะครับ Honda dio af28 นะครับ เข้าไปดูกันได้ในช่องเนาะผมมีคลิปที่ใส่เจ้าคาบูตัวนี้ มีสอนใส่บอกเบอร์นมหนูนะครับ วิธีการจูนนะครับ แล้วก็เอาไปขี่ให้ดูด้วยนะครับ ออกตัวล้อฟรีเลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ เข้าเรื่องเนาะ มีคนถามมาว่า 2 ตัวนี้เนี่ย เวลาเอาไปใส่ รถป๊อปเนี่ย มันจะมีอารมณ์มี feeling ความรู้สึกการใช้งาน มันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวบอกข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับ เจ้า N7 เนี่ยมันคือคาบู PE 26นะครับ PE 26 ติดมากับรถ Honda NSR 150 ทั้งตัว R แล้วก็ตัว RR นะครับ ก็คือตัวตาเหลี่ยมแล้วก็ตากลมเนาะ เป็นรถที่นานมาแล้วแหละ เป็นรถสองจังหวะนะครับ ลูกชักของเขาเนี่ยจะกลมนะครับ จะกลม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ลูกชักหรือลูกเร่งของเขาเนี่ยจะกลมนะครับ กลมอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนคาบูแดดเลยแต่ใหญ่กว่า นะครับ ส่วนถ้าเป็น เคเหลี่ยมนะครับ เคเหลี่ยมนะครับ ลูกชักของเขาก็จะเหลี่ยมสมชื่อเขานะครับ เห็นไหม ดูฝาก็รู้แล้วนะครับ ฝาเขาจะด้านหนึ่งเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับ เป็นแบนๆลักษณะนี้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะกลมๆมนๆอย่างนี้นะครับ ดูข้างหน้าก็ได้นะครับ ข้างหน้ามัน ลูกชักมันจะแบนนะครับ แบนๆเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะกลมๆมนๆนะครับกลมๆมนๆซึ่งจะต่างจากN7 นะครับเพราะ N7 มันกลมทั้งลูกเลยนะครับ ต่อมานะครับ ที่ผมใส่เข้าไปนะ ทั้งสองตัวเลยอ่ะ เวลาใช้งานนะครับ เคเหลี่ยมเนี่ยจะสะดวกกว่าเนาะ สะดวกกว่านะครับ สะดวกกว่าตรงไหนนะครับ ก็คือเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย เราจะต้องใส่คาบูเข้าไปทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะ ทางด้านที่เราสตาร์ทอ่ะ เหมือนรถออโต้ทั่วไปนี่แหละนะครับ ทางด้านคันสตาร์ทนะครับ คาบูมันจะอยู่ตรงนั้น ซึ่งถ้าเราใส่เคเหลี่ยมเข้าไปเนี่ย พวกสกรูอากาศอะไรต่างๆนะครับ ตัวตั้งรอบเดินเบา โช้คอะไรต่างๆเนี่ย มันจะอยู่ทางด้านซ้ายของคาบูนะครับ ตรงนี้ หมดเลยเห็นไหม เวลาเราจูนเนี่ย เราจะจูนมันตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะ แล้วก็ตั้งเดินเบาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ง่ายๆนะครับ พอใส่ปึ๊กเข้าไปใส่สายคันเร่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วต่อท่อทางเดินน้ำมันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะจูนได้เลยนะครับ หรือถ้าเดินเบาเรา อ่อนไปนะครับ รอบเดินเบาเราต่ำไป เราก็ตั้งเดินเบาตรงนี้ได้เลยนะครับ คือหมุนขึ้นได้เลย นะครับ ตั้งรอบได้เลย ส่วนถ้าเราใส่ ตัว N7 เนี่ย N7 จะต่างกับ K เหลี่ยมนะครับ K เหลี่ยมเนี่ย ตัว ตั้งรอบเดินเบาอะไรต่างๆ อยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหม ถ้าเป็น N7 เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ลักษณะนี้ ทั้งตัวตั้งรอบเดินเบาแล้วก็สกรูอากาศนะครับ มันจะทำให้เรานะครับ ปรับจูน อากาศนะครับ ค่อนข้างยากกว่าเดิม แล้วก็ตั้งรอบเดินเบาก็ยากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่า เราจะต้องยื่นมือเข้าไปในช่องนะครับ แล้วก็บิดตั้งเดินเบา เราจะต้อง แยงไขควงนะครับ ผ่านล้อผ่านอะไรมาเพื่อมาจูนอากาศตรงนี้นะครับ ซึ่งแบบไหนแรงกว่านะครับ ผมว่า ไม่ได้ต่างกันมากนะ ในความรู้สึกผมนะครับ ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ต่างกันนิดหน่อยคือ เคเหลี่ยมเนี่ย มันจะบิดติดมือกว่านิดนึงนะครับ ทั้งด้วยระบบเวนจูรี่ของมันนะครับ ด้วยเวนจูรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่า N7 ถึง 2 มิลนะครับ แล้วก็ลูกชักมันแคบกว่านะครับ แคบกว่านะครับ ก็เลยทำให้ชงอากาศชงน้ำมันได้เร็วขึ้นนะครับ เคเหลี่ยมจะแรงกว่านิดหน่อยนะครับ คือบิดปุ๊บจะติดมือนิดนึงนะครับ ดีกว่า N7 หน่อยนึงนะครับ ออกตัวก่อนว่าตัวนี้ N7 แท้ นะครับ N7 แท้ Japan นะครับ เป็นคาบูติดรถนะครับของผมเองนะ Honda NSR นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นคาบูแท้ Lazada นะครับ หรือว่าของเทียมนั่นเอง เป็นเคเหลี่ยม ปาก 28 เทียมนะครับ ของเทียมเทียมเลยนะครับ เขาว่ากันนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่ของแท้ของแท้จะแรงมากนะครับ จะดีมากเลยนะครับ เอาไปใส่รถคันไหนก็จะเร่ง smooth ติดมือนะครับ อารมณ์เหมือนขี่รถวิบากนะครับ จะ smooth เลยนะครับ แต่อันนี้เป็นของเทียมเนาะผมก็ไม่เคยใช้ ของแท้เหมือนกัน ของแท้ผมไม่เคยเอามาใส่รถป๊อปนะครับ ทีนี้มาถึงข้อสรุปนะครับว่า ความแตกต่างของคาบูสองลูกเนี้ย มันต่างกันยังไงเวลาใช้งานจริงนะครับ เวลาใช้งานจริงนะครับ เคเหลี่ยม จูนง่ายกว่า ตั้งเดินเบาง่ายกว่านะครับ เพราะมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ N7 เนี่ยจะจูนยากนะครับ ตั้งเดินเบายากเพราะ พวกอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวานะครับ เรื่องความแรงนะครับ ผมมองว่า เคเหลี่ยมจะแรงกว่านะ ผมว่าเคเหลี่ยมแรงกว่า มีเจ็ตทั้งคู่นะครับ แต่เคเหลี่ยมจะแรงกว่า อาจจะเพราะว่าปากเวนจูรี่มันใหญ่ขึ้น ลูกชักมันเล็กลงอะไรงี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าทั้งคู่นะครับผมใส่เบอร์นมหนูเกือบเท่ากันนะครับ อันนี้เบอร์เดินเบาจะใหญ่กว่านะครับ ส่วน N7 เนี่ยเบอร์เดินเบาจะเล็กกว่า ส่วนนมหนูหลักนะครับผมใส่ที่ 85 เท่ากันทั้งคู่นะครับ แต่รู้สึกว่า เจ้าตัว N7 จะแรงกว่านะครับ วันนี้ก็ได้ข้อสรุปนะครับสำหรับคอมเมนต์หรือว่าเพื่อนๆสมาชิกในช่องต่างๆที่ถามมานะครับว่าคาบู2ตัวนี้แตกต่างกันยังไง เวลาใส่ในรถป๊อปนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิปเป็นข้อสรุปให้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูนะครับ ยังไม่ดูคลิปที่ผมใส่ N7 เข้าไปในตัวรถนะครับ af28 นะครับ เข้าไปดูในช่องได้นะครับ อันนี้ผมมีคลิปผมได้พูดไปแล้วทางต้นคลิปนะ โอเค วันนี้ก็คงกระจ่างขึ้นนะครับ คงคลายข้อข้องใจของพี่น้องหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ว่า 2 ตัวนี้มันต่างกันยังไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Didn't even get to cross.